มาชมกันต่อกับเกมการแข่งขันในคู่ที่ 2 ของช่วงบ่ายนะคะ ในประเภททีมหญิงค่ะ เป็นการพบกันของทางอโศกสปอร์ตคลับทีม 3 นะคะ เจอกับทางศึกษาสงเคราะห์เชียงใหม่ค่ะ ก็เดี๋ยวเราให้ทั้งสองทีมวอร์มบอลกันสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาชมกันต่อกับช่วงต่อไปของการถ่ายทอดสดค่ะ
ใครๆก็อยากสุขภาพดี รูปร่างดี ยิปซีทำทุกอย่างละ แต่เรื่องกินสำคัญที่สุด ยิปซีเลือก Select Tuna ในน้ำมันมะกอกนำเข้าจากยุโรป ทำจากทูน่า yellowfin เนื้อขาว นุ่ม อร่อย ยิปซีเลือก Select Tuna เท่านั้น
ปลากระป๋องซีเล็คเดลี่
แค่ลองเปิด ความ awesome ก็เกิดแล้ว
East Cola Born to be awesome.
เกิดมาซ่ากล้าเป็นตัวเอง
คุณมองเห็นอะไรในแสงสว่าง สำหรับเรา เรามองเห็นความสุข เพราะความสุขมักอยู่กับแสงสว่างเสมอ เราจึงมุ่งมั่นเพื่อส่งมอบคุณภาพชีวิตที่ดี แก่คนไทยทุกคนด้วยความยั่งยืน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
วันที่คนไทยต้องส่งกำลังใจให้กันและกัน ส่งต่อกำลังใจเพื่อคนไทยแข็งแรง ประเทศไทยแข็งแรง การกีฬาแห่งประเทศไทย
ผู้โดยสารอย่าลืมรัดเข็มขัด
พี่เขาพร้อมมาก เพราะกว่า 2 ปีที่พวก
ฟิน นุ่ม อร่อยมาก ใหม่โยเกิร์ตเมจิรสเมลอน รวมความฉ่ำจากเมลอน เข้ากับโยเกิร์ตเนื้อนุ่มวุ้นแน่น และมีโปรไบโอติก มาลองสัมผัสฟิน ชิมความอร่อยใหม่ ของโยเกิร์ตเมจิรสเมลอนได้เลยวันนี้
ความพยายามอยู่ที่นี่ แล้วความสำเร็จอยู่ที่ไหนน่ะเหรอ มันก็อยู่ตรงที่เราได้พยายามนี่แหละ ทำเต็มที่นี่แหละสปิริต
เอาค่ะ เกมในคู่ที่ 2 ของช่วงบ่ายกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะคะ อโศกสปอร์ตคลับ 3 นะคะ กับทางศึกษาสงเคราะห์เชียงใหม่ค่ะ อโศกสปอร์ตคลับ 3 เนี่ยมีผู้เล่นเป็นชาวต่างชาติด้วยนะคะนี่ค่ะ หมายเลข 2 นะคะ ชื่อ ตามใบรายชื่อเขียนมาเป็นโดมินิเก้ค่ะ แล้วก็หมายเลข 1 ที่ ชื่ออิ่มนะคะรายชื่อเขาส่งมาแค่นี้นะคะ ส่วนทางศึกษาสงเคราะห์เชียงใหม่ค่ะจะมีหมายเลข 1 จิราทิพย์สมศักดิ์ศรีกุลแล้วก็หมายเลข 2 อภิชยาจองหว่างค่ะ บรรยากาศในตอนนี้นี่เราแข่งขันกันที่ ริมหาดแม่สาอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะคะ อยู่บริเวณริมแม่น้ำปิงเลยค่ะ เอาค่ะลงสนามมาแล้วนะคะสองทีมเสื้อสีฟ้าทางซ้ายมือของคุณผู้ชมนะคะก็เป็นทีมอโศกสปอร์ตคลับค่ะในขณะที่เสื้อสีแดงเนี่ยก็คือทางศึกษาสงเคราะห์เชียงใหม่นะคะ จะได้เสิร์ฟก่อนนะคะ ทางอโศกสปอร์ตคลับค่ะโดยอิ่มค่ะเสิร์ฟ เอารับล้นมา ตั้งมาที่โดมินิเก้ นี่ค่ะเคาะลงไปค่ะ ใช้ส่วนสูงนะคะโดมินิเก้ เป็นชาวโปแลนด์นะคะ 1-0 ค่ะเสิร์ฟอีกครั้งค่ะอิ่ม โอ้ยบอลมันมาไม่ดีค่ะ side out จะไปต่อบอลก็หลุดออกข้างไปอีกค่ะ 2-0 แล้วนะคะ เสิร์ฟอีกครั้งค่ะอิ่ม เอา เสิร์ฟดีค่ะ โอ้บอลพลิกตะข่ายลงนะคะ 3-0 แล้วค่ะเสิร์ฟอีกทีค่ะอิ่ม บอลแรกไม่เข้าอีกแล้วค่ะทางศึกษาสงเคราะห์เชียงใหม่ under โด่งๆมาโอกาสของอโศกสปอร์ตคลับยกหลังมาโดมินิเก้ยอด แล้วเกี่ยวค่ะด้วยมือเดียวแต่เหมือนโดนจับฟาวไปอะค่ะจังหวะเกี่ยว น่าจะโดนพาบอลไปนะคะทางศึกษาสงเคราะห์เชียงใหม่ 4-0 แล้วค่ะ เสิร์ฟอีกทีค่ะอิม โอ้โหดูค่ะเสิร์ฟมาอีกทีนี่ก็เอาไล่เส้น ace อีกแล้วนะคะ 5-0 ค่ะ อิมเสิร์ฟมา เอาล้น ยังตามเก็บทันล้นมาที่เชียงใหม่ โยนข้ามมา ตามมาที่โดมินิเก้นี่ค่ะลูกนี้ ตี ใส่แถวหน้าตาข่ายเลยนะคะ ได้เปรียบของเรื่องส่วนสูงด้วยค่ะ 6-0 ค่ะตอนนี้ อิมเซิร์ฟมา นี่ค่ะบอลแรก มามันไม่ดีอะค่ะทำ side out ยังไม่ได้นะคะ จะโดนเสิร์ฟจี้ค่ะจิราทิพย์ 7-0 ค่ะตอนนี้เปลี่ยนแดนค่ะ แต้มหารกันแต้มบวกกันด้วยแต้มบวกกันและหารด้วย7ลงตัวก็จะมีการเปลี่ยนแดนนะคะ สำหรับกีฬาวอลเลย์บอลชายหาด โอ้โหเนี่ยค่ะปัญหาบอลแรก เหมือนทางอภิชยาเนี่ยจะเจ็บมือด้วยหรือเปล่าค่ะเพราะว่าเห็นมีพันเนี่ยค่ะ พันบริเวณข้อมือเป็นต้นไปเลยค่ะ 8-0 ยังไม่ดีโอ้แล้วนี่ค่ะ ยังมีปัญหาในการทำ side out นะคะเอากลับมาเล่นไม่ได้ 9-0 เสิร์ฟมาที่ค่ะอิม ตั้งมาสูงค่ะตอนนี้ under แก้ไป โอกาสของอโศกสปอร์ตครับโอ้ยล้นล้น ยังรองกันได้ งัดข้ามมาอโศกสปอร์ตครับตั้งมาที่โดมินิเก้ ฉกแก้ไขเก็บได้ค่ะ ฉวยโอกาสโยนมาเก็บทันเหมือนกันค่ะเอ็มตีเรียบร้อยค่ะ ตีลงด้านหลังเลยนะคะ10-0ค่ะตอนนี้โอ้ศึกษาสงเคราะห์เชียงใหม่นี่แต้มแรกยังไม่มาค่ะ โอ้บอลพลิกตะข่ายลงไปอีกค่ะ คนนี้นี่ก็ยังเสิร์ฟไม่พลาดเลยนะคะอิ่ม 11-10 คะแนน โอ้ยโอ้ลูกนี้ มา เปิดบอลแรกมาไม่ดีก็จริงแต่ข้ามกลับมากลายเป็นแต้มค่ะพิชยา ลงเส้นพอดีเลยค่ะ ได้แต้มแรกมาบ้างนะคะตอนนี้โอ้แต่ได้เสิร์ฟแรงไปค่ะทางจิราทิพย์ 12-1 นะคะ โดมินิเก้เสิร์ฟ เคาะมาตรงกลางแล้วเก็บทันค่ะอิมหยอดหน้าตาข่ายค่ะแม่ ถอยกันลงไปลึกกันนะคะ ใช่เปลี่ยนเป็นหยอดแทนค่ะ 13-1 คะแนน โอ้โหวันแรกยังมีปัญหาค่ะ โดมินิเก้ นี่ค่ะลูกนี้ก็เรียบร้อยค่ะ 14-1 นะคะ ยังไปได้เรื่อยๆเลยค่ะสำหรับทางอโศกสปอร์ตครับ โดมินิเก้เซิร์ฟ บอลต้องถอยลงมาลึกเลยค่ะจังหวะรับ โอกาสของอโศกสปอร์ตครับอิมตีประคองมายังเก็บทัน
เน้องๆเจ้าที่นะครับในสนามที่2ช่วยเก็บบอลด้วยนะครับตอนนี้
แม่แล้วอันเดอร์กลับมาอีกทีให้โดมินิเก้จังหวะ 2ค่ะมาตีเข้าใส่ทางพิชยา
นักกีฬาระวัง กลัวบริเวณตาข่ายบอลอาจจะวิ่งไกลนะครับ
15-1 คะแนนค่ะ โอ้โห ลูกนี้น้ำหนักขาดค่ะจิราทิพย์
เนื่องจากเป็นการแข่งขันประเภททีมชายครับ จะตบกันรุนแรง
16-1 นะคะ เสิร์ฟมาค่ะโดมินิเก้ โอ้โหลูกนี้ตีสวนคืนมาไม่ทันแล้วค่ะบอลไปแล้วค่ะ สวัสดีของอิ่มนะคะ
เป็นบำเหน็จนรงค์ครับกับบิงโก้ครับ บิงโก้นั้นอยู่ในเสื้อ
17-1
สีแดงขีดดำ
โอ้โหเนี่ยค่ะเจอค่ะบอลเสิร์ฟจี้ใส่
บำเหน็จนรงค์นั้นขีดเหลืองนะครับ ข้างหลังเขียนว่าชัยภูมิ
18-1 ค่ะโดมินิเก้เสิร์ฟมาอีกที
อำเภอบำเหน็จนรงค์จังหวัดชัยภูมิครับ
เอ็มตีโอ้ลงด้านหลังค่ะ
วันนี้มา เปิดศึกถึงเชียงใหม่ครับบำเหน็จนรงค์
19-1 เอ็มยอด โอ้ยงัดบอลแล้วบอลย้อนหลังค่ะ 20-1 คะแนนนะคะเป็นเวลานอกทางเทคนิคค่ะ เอาค่ะ เล่นกันต่อค่ะ ต้องการแต้มเดียวค่ะ ตอนนี้สำหรับทางอโศกสปอร์ตคลับ โอ้ขอแก้มาดีค่ะลูกนี้ โชกคืน โอ้ยน้ำหนักพอดีเลยค่ะอิ่ม เอาชนะไปก่อนในเซตแรกค่ะ 21-1 คะแนนค่ะสำหรับทางอโศกสปอร์ตคลับ พักกันสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาชมกันต่อกับเกมในเซตที่ 2 ค่ะ
คุณมองเห็นอะไรในแสงสว่าง สำหรับเรา เรามองเห็นความสุข เพราะความสุขมักอยู่กับแสงสว่างเสมอ เราจึงมุ่งมั่นเพื่อส่งมอบคุณภาพชีวิตที่ดี แก่คนไทยทุกคนด้วยความยั่งยืน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
มาติดตามชมกันต่อนะคะ เกมการแข่งขันในเซตที่ 2 ค่ะ อโศกสปอร์ตคลับ 3 กับศึกษาสงเคราะห์เชียงใหม่เซตแรกชนะไปได้ค่ะทางอโศกสปอร์ตคลับ 3 21-1 คะแนนค่ะเนี่ยค่ะ มันจะ พันข้อมือไว้ค่ะทางพิชยา แต้มแรก ประเดิมโดยโดมินิเก้นะคะ ขึ้นนำก่อนค่ะอโศกสปอร์ตคลับ 3 1-0 อิมเซิร์ฟมา ยังพอเปิดได้ค่ะคราวนี้ ต้องแก้ข้ามมาก่อนนะคะ เอาไปแย่งกันค่ะลูกนี้มา โอ้โหได้แต้มแรกมาเร็วค่ะคราวนี้สำหรับทางศึกษาสงเคราะห์เชียงใหม่1-1 เท่ากันค่ะ พิชยาเซิร์ฟโด่งมาค่ะลูกนี้ ยกหลังแล้วฟาดมาเรียบร้อยค่ะ
ประชาชนหญิงสายกอไก่ครับคะแนนเท่ากัน3ทีมเดี๋ยวต้องมีการนับ เซตนะครับ
2-1 นะคะโดมินิเก้เซิร์ฟ เอ้าไม่ต่อกับบอล2โอ้ไปชะงักค่ะลูกนี้3-1 เลยค่ะ อันเดอร์แก้มา โอ้โหไม่อันเดอร์แก้ค่ะตั้งมาให้อิ่มตีเน้นๆเลยค่ะ 4-1 เสิร์ฟหลุดออกข้างไปค่ะโดมินิเก้2-4นะคะ ยังพอตั้งได้ค่ะ โอ้โหเราตีตรงๆเลยค่ะคราวนี้5-2 คะแนนค่ะยังนำอยู่นะคะอโศกสปอร์ตคลับ โอ้โหบอลแรกโดนเสิร์ฟจี้ใส่ค่ะพิชยา 2-6 ค่ะ ดูค่ะ แม่ก็จะสาดกลับมาให้มันลงด้านข้างนะคะมันออกข้างไปค่ะ 7-2โอ้เสิร์ฟมาดีค่ะคราวนี้เพราะว่าต้อง under แก้ โดมินิเก้เอาบอลตกไปที่แดนของศึกษาเชียงใหม่ค่ะโดนจับฟาวไว้ค่ะแม่ จังหวะจะไปเล่นบอลหน้าตะข่ายนะคะ 8-2 ค่ะ มาลูกนี้ต้องแก้ข้ามมา ขึ้น ผลักมาโอ้เกี่ยวได้ตามทันไหมไม่ทันค่ะ แต่คราวนี้เสิร์ฟแรงหลุดออกหลังไปนะคะอิ่ม ตั้งมาที่โดมินิเก้ เอาล้นมาอีกทีโดมินิเก้แต่หยอดแทนค่ะคราวนี้ 10-3 คะแนนค่ะ
เอาดีๆโชว์ดีๆดิ
โอ้ดูค่ะเนี่ยค่ะจะเล่นบอลลักษณะนี้อีกแล้ว เอ็มได้ซัดลูกนี้เรียบร้อย11-3 ค่ะ เสิร์ฟโดยโดมินิเก้นะคะ โอ้โหยังพอตั้งได้เอาแล้วโยนกลับมาอีกที โดมินิเก้ โอ้ยตลอดนะอาจจะหย่อนแล้วตะข่ายค่ะ น้ำหนักขาดนะคะ 4-1 คะแนนค่ะ ขึ้นตีอ้าวลงนะคะลูกนี้12-4 ไปแล้วค่ะโอ้โหนี่ค่ะบอลแรก เปิดไม่เข้า 13-4 คะแนน โยนกลับมาอีกแล้วนะคะ ขึ้นฟาดวางเลิกเกี่ยวไม่อยู่ค่ะ อิมเซิร์ฟ แรงไปค่ะคราวนี้เซิร์ฟหลุดออกหลัง โอ้จะเสิร์ฟไม่ข้ามนะคะเมื่อสักครู่ สาดกลับมาแม่จะไปแย่งกันเล่นด้วยค่ะ 16-5 นะคะ เป็นเวลานอกทางเทคนิคค่ะตอนนี้ ใครที่อยู่แถวๆจังหวัดเชียงใหม่นะคะมากันชมกันได้นะคะที่ หาดแม่สาค่ะ อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะคะแข่งขันกันไปจนถึงวันที่ 15 มิถุนายนนี้ค่ะ โอ้โหหล่นมานี่เก็บได้แล้วโดนชกแก้โอ้เกี่ยวไม่อยู่ค่ะ 17-5 นะคะตอนนี้ โอ้โหเนี่ยค่ะมีปัญหาเรื่องของการเปิดบอลแรกค่ะศึกษาสงเคราะห์เชียงใหม่ 18-5 คะแนน โยนคืนกลับมา ตีลูกนี้อ้าวออกค่ะแม่ตีแรงไปหน่อยค่ะทางโดมินิเก้6-18 นะคะ ขออู้ยลึกไปอีกค่ะคราวนี้บอลหลุดออกหลัง 7-18 คะแนน อ้าวเนี่ยค่ะปัญหาบอลแรกมาอีกแล้วค่ะ 20-7 นะคะ match point ของอโศกสปอร์ตคลับค่ะ ยังโอ้โหเราดูค่ะสาดขึ้นมาอีกแล้ว ตั้งมาที่อิมฟาดลูกนี้พลิกตะข่ายลงค่ะเรียบร้อย เอาชนะไปในเซตที่2นะคะสาวทาสปอร์ตอโศกสปอร์ตคลับ3ค่ะ 21-7 คะแนนก็ชนะไป 2-0 21-1 และ 21-7 คะแนนนะคะ ส่วนเกมการแข่งขันในคู่ต่อไปค่ะคุณผู้ชมจะเป็นเกมพบกันระหว่างเทศบาล 5 บ้านหนองผักก้าม 1 กับทาง Beach Angel ค่ะเราพักกันสักครู่หนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาชมกันต่อกับเกมในคู่ต่อไปค่ะ
ใครก็อยากสุขภาพดี รูปร่างดี ยิปซีทำทุกอย่างละ แต่เรื่องกินสำคัญที่สุด ยิปซีเลือก Select Tuna ในน้ำมันมะกอกนำเข้าจากยุโรป ทำจากทูน่า yellowfin เนื้อขาว นุ่ม อร่อย ยิปซีเลือก Select Tuna เท่านั้น
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจ
หิวเหรอ
อยากกินปลาซาดีนแถมยังมีสี่ชิ้นซีเล็คเดลี่อร่อยคุ้มค่าเสมอเด้อคนบ้านเฮา
ปลากระป๋องซีเล็คเดลี่
แค่ลองเปิด ความ awesome ก็เกิดแล้ว
이스트 콜라. Born to be awesome.
เกิดมาซ่ากล้าเป็นตัวเอง
คุณมองเห็นอะไรในแสงสว่าง เห็นโลก เห็นความคิด เห็นความฝัน เห็นความรัก ความห่วงใย เห็นความใส่ใจ เห็นความสำเร็จ สำหรับเรา เรามองเห็นความสุข เพราะความสุขมักอยู่กับแสงสว่างเสมอ เราจึงมุ่งมั่นพัฒนาเพื่อส่งมอบคุณภาพชีวิตที่ดี แก่คนไทยทุกคนด้วยความยั่งยืน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
วันที่คนไทยต้องส่งกำลังใจให้กันและกัน ส่งต่อกำลังใจเพื่อคนไทยแข็งแรง ประเทศไทยแข็งแรง การกีฬาแห่งประเทศไทย
ไม่ว่าเวลาไหน สะดวกอร่อยได้ทุกที่ คุณจะทำอะไรจะไปที่ไหน มียูโรไว้ อร่อยทุกที่ทุกเวลา
แนะนำ ยูโรเค้กรสเมลอน
Euro.